สวัสดีครับ วันนี้เรามี เนี่ยครับมาดูพืชผักสวนครัวนะครับ เห็นไหมครับเขาจะปลูกต้นหอมแล้วก็ พริกนะครับ สวยงามนะครับนี่ส่วนนะครับก็จะทำเป็นกระถางไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีสะระแหน่ มีสะระแหน่มีต้นหอมนะครับ นี่ก็จะเป็นขิง ไปดูว่าเขาจะ ข้างในบ้านเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันนะครับ
แต่ถ้าพวกเรา
แดงจึ้งครึ่งเลย นี่เลือดหมูสดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูที่สับเสร็จแล้วนะครับ น้ำทำน้ำจิ้มนะครับเห็นไหม ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่มึงยิงนะมึงยิงกินตายปิดปากได้ไหมถ้าช่วยผัวก็แบบว่าเข้าไปช่วยแบบบีบคอพร้อมนะ
ย่างปลาย่างมา
เข้าไปช่วย
ยังมาตาย
นี่
เข้าไป
กินให้ดูเนี่ยเอา ชิมให้ดูดิ ให้พระเอกนะครับพระเอกจะชิมให้ดูนี่ ปลาย่างหอม
อร่อย เพราะ ตอนตีก็ไม่เท่าไหร่ตอนหมอนี่มาควงชูเนี่ย มันก็เลยเริ่มมีแผน แต่ก่อนก็รักผัวอยู่ พอมีผัวใหม่มาก็เริ่มคิดค่าผัวเก่าแล้วนะมันก็ ตำราไทยมันของนั้นอยู่แล้ว ไก่จีเนาะ โมราไม่เหมือน
ย้อนแสงย้อนแสง
หน้าตาเป็นไม่ครับ พวกเรียนหมอมา
จะกินสดๆ
แต่เขาไม่พูด
นะครับกำลังปรุง อันนี้คือสูตร ลาบหมูดิบนะ แม่นบ่ผู้ใดมักสุกกับไปคั่วเอาแม่นบ่
โอ้ปลา เข้าไปนำไม่
นะครับ
มา
เอาเนื้อหมูมาสับๆแล้วก็
แก่เรา
อันดับแรกก็เอา มะนาวนะครับมะนาว
ใจพ้นเลยเอา
บีบใส่ลงไปนะครับ
เอาไปรถเอาไปรถ
ปลาเจ้าเคยเจ้า
มีใจพ้นเลย โอ้มุกถึงมูเนาะ
ลูกเคยไล่
เราน้อยแค่เอาละ
ได้ปั้นน้ำบ่หรือว่าเอาปั้นอยู่ติ
หลัก60นะ
เออ
ลูกเคยเราเนาะ
นี่คือ
หวาน
อุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะครับ
ปลานิลก็เป็นถึง
ก็จะมีต้นหอมซอยแล้วก็
300 กิโลพุ่น
พริกป่น
หวานจะประ
พริกป่นมีชูรสมีเกลือมีน้ำปลานะครับ
หวาน
อันนี้คล้ายๆผมเดาน่าจะใส่สุดท้ายเพื่อนนะครับ
หวานนะ
นี่ขั้นตอนการปั้นแล้วครับ เอามะนาวบีบใส่แล้วก็เขาก็จะปั้น น้ำออกนะครับ
ที่บุรีรัมย์ไว้ บุรีรัมย์สตึกไปนะ โบเมนป่าสร้างเขา ป่าสร้างเขา ป่าสร้างอยู่ให้นาเขาเป็นระยะนี้เขาไปเมาเลยแต่นั้นเขาสู้
โอ้ยมาอีแก้วมาดีไกลอยู่เป็นสมุนเด่นนะ
สร้างไว้นำให้
นี่เป็นการทำลาบหมูแบบ ดั้งเดิมนะครับ แบบ ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับ
บ้านมังสลานะ ก็บอกว่ายังได้ ว่าไปบ้านยังกับบอกนี่ปฏิเนี่ยมันดูได้ฟาดลงคุยไปก็บ้านยังกับบอก บ้านนั้นเดี๋ยวจะไปรับเพราะว่า โอ้ยเข้าไปเนี้ยบ้านมังสลาพี่น้องอยู่ห้างกระถิ่นแล้วไป โอ้ยเห็นนาอยู่
พี่น้องเพื่อนพี่น้อง
โอ้ยว่า ได้ยังมาดิน้องบุ้งดิ ได้ยังมา โอ้ได้ปลา ได้ปลาใหญ่มา
ปลาเป็ดเดียว
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เนี่ยเป็นผมวิเนี่ยมาลงแก้แล้วว่าเอา
ไปหาปลาแป๊บเดียวได้ปลามาเนี่ย เออ
เซฟอยู่
เนี่ย เอานี่เอาเนี่ยออก เอาพ่อได้เลย พ่อได้เลย
ว่าให้ขนาดเป็นจัดการเนี่ย เขาเป็นห่วงใช่ไหม
ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือลาบหมูสูตรดิบนะครับ
โทรศัพท์ว่านั้น
นะครับ
ว่าเนี่ย
เราก็จะใส่เครื่องในด้วยนะครับ ก็จะมีไส้มี เครื่องในซอยลงไปนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับมะเขือเปราะ มะเขือเปราะมันจะเป็นกับแกล้มใส่ เครื่องเคียงชั้นดีเลยนะครับมีต้นหอมนะครับ
อันนี้ Amazing นี่
โอ้อันนี้สีสัน อันนี้มีสีสันแล้วครับ
Amazing
นะครับขอบคุณพ่อครัว
เอ้า
นี่ครับ
ปลาไอ้อะไรนะไอ้
แดงเลยนี่เห็นไหม
แคนปลาเนี่ย
เปิดนะไว้แดงหัวนะ ลืมซ้ำเออพ่อแดงคนละ
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ
ในขวดน้ำผึ้งอยู่
ดูสักคำหนึ่ง เอามะเขือมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จิ้มลงอย่างนี้
เอ้ยมันอะไรเหรอ
น่าอยู่ในขวดน้ำผึ้งอยู่ ไม่เป็นเราออกแล้วก็ลืมไป
เนี่ยครับ
เอายัดใส่ปลาเอายัดใส่ในถุง ผึ้งมา
สุดยอดอร่อยนะครับ ขอบคุณทีมพ่อครัวนะครับที่ ทำลาบหมูแบบอร่อยๆนะครับ
ไม่ได้ใส่ลูก ออกจมูก กลิ่นมันพริกเนี่ย
มันอยู่โรงเรียนบ้านสวนก็หลาย เป็นเม็ด
เขาปลูกไว้เรื่องเขาปลูกไว้ต้นหอมนะเนาะ โอ้
ปลูกปีเดียวต้นทำแขนแล้วไงเลยครับ
ไปห้าวเลย
คืออ๋ออยู่ไปนั่งครับ ปีเดียวเท่าแขนเนาะ
แค่น้อยสิแค่น้อยสิ
แคนภาคเหนือ
แค่น้อยดินี่ผม เห็นไหม
ทุ่ง
ไม่สามารถจับปลาเลย
เด้อครับกินข้าว
ได้แล้วครับ
ยิ้มหัวเราะว่านั่งสบายสบายแบบก็ได้
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ กินลาบหมูนะครับ
แบบไม่ต้องไป